มาดูดิหันหน้า
ยักษ์สองมือเลย ครอบครัวทัวร์เขมือบวันนี้มาอยู่ที่หาดน้ำใสพาเด็กๆนะครับ กับครอบครัวนะครับ มาเล่นน้ำทะเลนะครับ หาดยังใสเหมือนเดิมนะครับ สมชื่อ เด็กๆชอบมาก สองตัวนี้ยังไม่เคยมาทะเล เอาเหรอ ไอ้แป้งมาทะเลตอนไหน
ตอน2 ขวบ
2 ขวบรู้เรื่องไหม ไอ้มาร์คเคยมาทะเลหรือยัง
เคยแล้ว ตอนก็พ่อแม่มามือขวาไง
ตอนไหน ตอนยังพูดไม่รู้ <laughs> พูดไม่ได้เลย
มา มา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 ขึ้น
อันนี้
เอาขึ้นดิเอาขึ้นดิ พอพัด
สนุกมากครับ เด็กๆสนุกมาก
เฮ้ยไม่ใช่น้ำมันเท่านี้
ทำซิกแพคล่ะ เรามาเล่นเกม
แป๊บแป๊บพ่อนับ1 2 3
1 2 3ดำน้ำ ไอ้แป้งขึ้นก่อน ไอ้จีนานกว่าเพื่อน ไอ้จีนานกว่าเพื่อนกี่วิ1 นาทีไหม
เอาจีน่าเหรอพี่รู้ว่าจบเกมแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ไปแล้ว
ทำเป็นวงกลมดีๆ
โอ้ เยอะมาก
ชิดกันเข้าไปมาร์คมาติดน้องนี่
เอา
อะไรดิ แบบนี้คืออะไรดิ
เหยียบมาตรง
เช้าแล้วนะครับ เด็กๆตื่นแต่เช้าเลย มาดูบรรยากาศ ริมทะเลตอนเช้า เนี่ยช่วงเช้าน้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลย
รักษาไว้
ตื่นแต่เช้าเลย ใครตื่นแต่เช้า
แล้วก็ตัวนี้
อาหารเช้าริมทะเล
ของพ่อมีตัวนี้
มีข้าวต้มปลา ไปให้กับน้ำซุปหนึ่งถุง
ไข่ลวก
ไข่ลวกเครื่องปรุง
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
ของลูกชายเป็นเบรคฟาสต์
เบรคฟาสต์
ครับ
ขนมปังสอง
ผมวิ่งรถได้เลย
ตัวนี้หรือตัวนี้เขาเรียกเบรคฟาสต์
หมดเลยค่ะ
โอ้ยว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องให้แม่บอกอีกเหรอ
แล้วก็มี ของ
ครับ
พี่มาร์ค
ไข่ดาวมีสองดวง
สองฟอง
โอ้
ใครแฟนเหรอ
ของพี่แป้งเป็นอะไรนะข้าวผัดหรือว่าเป็นอะไร
ไข่แฝดหรือเปล่า
ข้าวผัดหมู
อร่อยไหมนี่
เปิดได้
ไม่เอาครับ ข้าวต้มปลา
ผัดได้ วิ่งเลย เอาเจียเอาผสมกัน หายใจหนาเด็กอะรอด
ข้าวต้มเยอะ
ไปนี้เด้อ
ครับ
รองเท้า เนี่ยใครบอกครับว่าจะใส่ขายาว จะกลับใส่ขาสั้น
เล่นแต่เช้าเลย
มีปลาเยอะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โคตรเร็วอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยอย่าลงไปเรือนะคะ ไหนไหนให้ป้าต่ายเห็นดูก่อนไหนพี่แก้ม
อย่าเข้าหา
อ่ะแป้งแป้งเฉยๆอู้ไหน
นะ
ไม่เห็นแต่เปลือกหอยเอ้ยเห็นไหมมันมองไม่เห็น
ไอ้ที่มันนี่นะเดี๋ยวมันจะเข้ามาหาเรา
โอ้ยเดี๋ยวป้าต่ายถ่ายก่อน
อุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ ไปแล้ว
เราอยู่นี่เดี๋ยวมันก็มาหาเรานี่
<laughs>